ขายมาหลายปีแล้วค่ะ30เกินแล้วค่ะ ไม่มีชื่อร้านค่ะ ลูกค้าส่วนมากเป็นลูกค้า ประจำ อันนี้รุ่นลูกแล้วค่ะใช้ปลากระพงขาวค่ะ น้ำมีทะเลนี่ถุงหนึ่งนะ ทะเล6ปลา1แยกหมูหมึกกุ้งอะไปถุงหนึ่ง ข้าวต้มปลา1
ได้แล้วก็เพาะปลาหนึ่ง
กระเพาะปลา1ใส่ถุงหมดเลยนะคะ
ใส่ถุงหมดเลยครับ
ขายมาหลายปีแล้วค่ะ30เกินแล้วค่ะไม่มีชื่อร้านค่ะ ติดตรงหน้าอัมพรย้อนอดีตเนี่ยค่ะอัมพรเก่าเนี่ย ลูกค้าส่วนมากเป็นลูกค้า ประจำ30 ปีได้ค่ะ อันนี้รุ่นลูกแล้วค่ะใช้ปลากระพงขาวค่ะ มีปลา มีกุ้ง มีปลาหมึก มีเครื่องใน มีหมูสับ มีกระเพาะ มีทะเล ไข่ตุ๋นมะระจับฉ่าย เสร็จแล้วค่ะของพี่เดียเสร็จแล้ว ของเด็กนะอันเนี้ยทั้งหมด8ถุงเนาะ ต้องแยกน้ำไหม น้ำมีทะเลนี่ถุงหนึ่งนะ ทะเล6ปลา1แยกหมูหมึกกุ้งอะไปถุงหนึ่ง อันนี้รุ่นลูกเราตรงนี้หน้าที่ดิน ตรงนี้ศาลแรงศาลเก่า เปิดบ่าย 3 4 ทุ่มครึ่งทุกวัน อันนี้รุ่นลูกแล้วค่ะ